สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมจะมาวิเคราะห์คดีนะครับนะ ผู้การคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์หนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะครับจากเจ้าของเว็บพนันออนไลน์นะครับ คดีแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมีที่มาจากการซื้อขายตำแหน่งนะครับนะเพราะว่าตำแหน่งบางตำแหน่งเนี่ยต้องใช้เงินในการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งเพราะฉะนั้นเมื่อมาดำรงตำแหน่งแล้ว นะครับก็อาจจะต้องมีการถอนทุนอันนี้คือต้นเหตุของระบบตั๋วช้างในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งพรรคก้าวไกลจะเข้ามาแก้ไขปัญหานี้ก็หวังว่าพรรคก้าวไกลเข้ามาแล้วจะแก้ปัญหาได้ อันที่สองครับพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริง นะครับและจะเอาตัวตำรวจมาลงโทษได้นั้นในคดีเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินเนี่ยมาตราหนึ่งสี่เก้าของกฎหมายอาญาเนี่ย ผมเองทำคดีทุจริตมาหลายคดี นะครับไม่ว่าจะเป็นคดีสสคดี คดีนายกอบจคดีนายกเทศมนตรีต่างๆเนี่ยนายกอบตเนี่ย นะ ศาลทุจริตเนี่ยเขาฟังแค่ถ้าเกิดผู้เสียหายยืนยันว่ามีการเรียกรับทรัพย์สินเรียกเงินจริงนะครับแค่เรียกนะครับ ไม่ต้องมีการจ่ายตังค์หรอกครับแค่นี้ก็ความผิดสำเร็จแล้ว นะก็สามารถลงโทษได้เพราะฉะนั้นคดีนี้นะครับที่บิ๊กโจ๊กทำเนี่ย ต้องสั่งสั่งฟ้องร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าผู้เสียหายยืนยันนะ นะครับต้องสั่งฟ้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแนวคำตัดสินของศาลทุจริตที่ผ่านมาเนี่ยแค่ผู้เสียหายยืนยันว่าเรียกตังค์เนี่ยใช้ได้แล้ว ไม่ต้องมีกล้องวงจรปิดไม่ต้องมีหลักฐานประกอบอะไรต่างเนี่ยก็ถือว่าคดีมีมูลแล้ว นะเพราะฉะนั้นตำรวจต้องส่งปปชปปชต้องสั่งฟ้องอัยการต้องสั่งฟ้อง และก็ส่งศาลซึ่งมีโอกาสติดคุกสูง นะมาตรฐานคดีทั่วไปส่วนคดีนี้ผู้การจะทำผิดหรือไม่ก็ต้องรอให้ศาลตัดสินแต่ถ้าแนวปฏิบัติคดีทั่วไปนะครับคดีเรียกรับทรัพย์สินเนี่ย เนี่ยหรือคดีตบทรัพย์เนี่ยแค่ผู้เสียหายยืนยันจบแล้ว นะครับไม่ต้องไปดูเส้นทางเงินไม่ต้องอะไรแล้วครับคงไม่มีผู้การคนไหนตำรวจคนไหนโง่ถึงขนาดที่ว่าเอาเงินจากการตบทรัพย์ไปเข้าบัญชีตัวเอง เพราะฉะนั้นคดีนี้ถ้า อ่าถ้า ปปชสั่งไม่ฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้อง ก็ให้ต้องสงสัยไว้เลยว่าอาจจะมีการวิ่งเต้นล้มคดีหรือเปล่า จากทนายเดชานี่ให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับคดีตบทรัพย์นะครับมาตราหนึ่งสี่เก้า นะเป็นกำลังใจให้ตำรวจดีๆนะครับปราบปรามตำรวจสีเทา นะครับส่วนคดีนี้ใครผิดใครถูกรอศาลตัดสินครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ